ชาดกคือเรื่องราวหรือชีวประวัติในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า สมัยที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีอยู่ ว่าทรงเคยเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นสัตว์บ้าง พระองค์ทรงนำมาเล่าและสอนพระสงฆ์ในโอกาสต่างๆ ชาดกเป็นเรื่องเล่าคล้ายนิทาน บางครั้งจึงเรียกว่านิทานชาดก เป็นการสอนอย่างเล่านิทาน เหมาะกับผู้ฟังทุกระดับ ชาดกว่าด้วยคติของคนมีเวร อรรถกถาลฏุกิกชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเวฬุวันวิหาร เย็นวันหนึ่งในโรงธรรมสภา พระภิกษุสงฆ์ได้พูดคุยกันถึงเรื่องของความกักขระ หยาบช้า ไร้ซึ่งเมตตาต่อหมู่สัตว์ของพระเทวทัต เมื่อพระศาสดาเสด็จมาและได้ทรงสดับเรื่องราวของหัวข้อสนทนานั้น ก็ทรงกล่าวว่า ไม่ใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อน พระเทวทัตนี้ก็เป็นผู้ที่ไม่มีความกรุณาเหมือนกัน แล้วจึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาเล่า ดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสีณ ป่าหิมพานต์อันกว้างใหญ่และอุดมสมบูรณ์ มีช้างโขลงใหญ่โขลงหนึ่งที่มีจำนวนสมาชิกถึง แปดหมื่น เชือก ในโขลงนั้นมีช้างผู้สง่างามและทรงคุณธรรมเป็นผู้ปกครอง ซึ่งช้างทั้งโขลงนั้นก็หากินอยู่ที่ป่าหิมพานต์อย่างสงบสุข วันหนึ่งขณะที่กำลังเดินเป็นขบวนหากินยอดไม้ผลไม้ไปด้วยนั้น จู่ๆก็มีนางนกไส้ตัวหนึ่งบินมาดักอยู่ตรงหน้าของพญาช้าง นางนกประคองปีกทั้งสองข้างประกบเข้าด้วยกันลักษณะไหว้ พลางอ้อนวอนขอให้พญาช้างช่วยคุ้มครองลูกน้อยของนางที่กำลังเกลื่อนกลาดอยู่บนพื้นดิน เนื่องจากเพิ่งจิกออกมาจากไข่และยังบินไม่ได้ พญาช้างจ่าฝูงมองภาพครอบครัวนกด้วยความเมตตา แล้วจึงกล่าวปลอบแม่นกว่าอย่าห่วงไปเลย แล้วพญาช้างก็เดินไปยืนคร่อมลูกนกทั้งหลายไว้ ช้างบริวารที่เดินตามมา ก็พากันเดินอ้อมพญาช้างไป ไม่มีช้างเชือกไหนในโขลงที่เหยียบลูกนกเลย เมื่อช้างทุกเชือกเดินผ่านไปหมดแล้ว พญาช้างจึงกล่าวกับแม่นกไส้ว่า ตอนนี้ลูกๆของเจ้าปลอดภัยแล้ว แต่จงระวังช้างเกเรอยู่เชือกหนึ่งที่ไม่ได้เข้าฝูง ซึ่งอาจจะเดินผ่านมาทางนี้ แล้วพญาช้างก็พาบริวารไปหากินแถบอื่นต่อ จากนั้นไม่นานก็มีช้างพลายรูปร่างใหญ่เดินมาที่บริเวณนกไส้อยู่จริงๆ เมื่อแม่นกเห็นดังนั้นก็รีบบินไปดักประคองปีกว่ายอ้อนวอนขอให้เลี่ยงไปทางอื่น แต่ช้างเกเรนั้นใจดำนัก เดินเข้าไปเหยียบลูกนกที่กำลังเดินเตาะแตะขยี้ขยี้ตายทั้งหมดต่อหน้าแม่นก แล้วยังกล่าวอีกว่า เจ้าวางลูกน้อยไว้ขวางทางเราเอง และนกอย่างเจ้าจะมีปัญญาอะไรมาตอบโต้เราได้ ต่อให้นกตั้งแสนตัว เราก็เหยียบให้แหลกได้ด้วยเท้าซ้ายข้างเดียว เท่านั้นยังไม่หนำใจ เจ้าช้างใจทมิฬยังฉี่ใส่ซากนกน้อยที่ป่นปี้ไม่มีชิ้นดีนั้นอีก แล้วก็ส่งเสียงคำรามลั่นป่า เดินจากไป นางนกไส้นั้นบินขึ้นไปเกาะบนกิ่งไม้ด้วยความเสียใจอย่างที่สุด แล้วก็คิดแผนการที่จะตอบโต้ เมื่อกอบกู้จิตใจที่บอบช้ำได้แล้ว นางนกไส้ก็บินไปเสาะแสวงหากา ผู้มีลักษณะเฉลียวฉลาดตัวหนึ่ง เมื่อพบแล้ว นางก็เข้าไปคอยรับใช้ดูแลปรนนิบัติ ประดุจทาสรับใช้นาย ซึ่งกานั้นก็รู้ว่าที่นางนกไส้มาดูแลตนอย่างนี้ คงหวังผลตอบแทนอะไรสักอย่าง เมื่อกาเอ่ยปากถาม นางนกไส้จึงตอบว่า นาย ข้าพเจ้าหวังให้ท่านเอาจะงอยปากอันแหลมคมของท่าน จิกตาช้างใหญ่ใจทมิฬเชือกหนึ่ง ที่หากินตามลำพังไม่เข้าฝูง แล้วนางนกไส้ก็เล่าเรื่องที่ช้างเชือกนั้นเหยียบลูกของตนให้กาฟัง กาก็รับคำว่าจะไปจิกตาทั้งสองข้างของช้างเชือกนั้นให้ แล้วนางนกไส้ก็ไปดูแลปรนนิบัติแมลงวันหัวเขียวอีกตัวหนึ่ง เหมือนอย่างที่ปรนนิบัติกา และขอร้องให้แมลงวันหัวเขียว หยอดไข่ขังในตาของช้าง เมื่อกาจิกตาช้างแตกแล้ว แมลงวันหัวเขียวก็รับคำ แล้วนางนกไส้ก็ไปปรนนิบัติกบตัวหนึ่งต่อ และขอร้องกบว่า หากเห็นช้างตาบอดเชือกหนึ่งที่ไม่เข้าฝูง เดินหาน้ำดื่มอยู่ จงส่งเสียงร้องให้ช้างได้ยิน แล้วนางนกก็นัดแนะกับกบว่าบริเวณไหนบ้างที่กบต้องไปส่งเสียงร้อง กบก็รับคำ อยู่มาวันหนึ่งเมื่อสบโอกาสเจอช้างใหญ่ใจทมิฬหากินอยู่ตามลำพัง กาก็บินโฉบไปอย่างไว เอาจะงอยปากอันแหลมคมจิกเข้าที่ตาทั้งสองข้างของช้างจนแตก ช้างใหญ่ร้องครวญครางเดินเสียทรงไปเพราะมองไม่เห็น แมลงวันหัวเขียวเห็นดังนั้น จึงบินเข้าไปหยอดไข่ขังลงที่ในตาทั้งสองของช้าง แล้วไข่ก็กลายเป็นหนอนชอนไชอยู่ในเบ้าตา ช้างได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส ครั้นเมื่อหิวน้ำก็เดินคลำทางหาไปเรื่อย จนได้ยินเสียงกบร้อง ก็คิดว่าบริเวณนั้นแหละมีน้ำ จึงเดินตามเสียงกบไป ซึ่งกบนั้นก็ร้องแล้วก็กระโดดนำทางไปเรื่อย จนถึงบนหน้าผาใหญ่ แล้วกบก็กระโดดไปหลบร้องอยู่ตรงชะง่อนหิน แต่ช้างไม่รู้ว่าตรงนั้นเป็นเหว คิดว่าเป็นแอ่งน้ำ เพราะกบร้องใกล้ๆนั้น จึงเดินดุ่มๆเข้าไป เสียหลักพลัดตกลงไปในเหว รางแหลกละเอียดไม่ต่างจากครั้งที่มันเหยียบลูกนก เมื่อเห็นว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้ นางนกไส้ก็บินวนรอบๆซากช้างนั้นอย่างร่าเริง แล้วสัตว์ทั้งหลายก็ใช้ชีวิตอยู่ตามอัตภาพแห่งตนจนหมดอายุไข เมื่อถึงแก่กาละก็ได้ไปเวียนว่ายในสังสารวัฏตามยถากรรมของแต่ละตัว เมื่อจบชาดกแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าเวรไม่ควรทำกับใครๆเลย สัตว์ทั้งสี่เหล่านี้เมื่อร่วมมือกันแล้ว สามารถทำให้ช้างผู้ทรงซึ่งพละกำลังถึงแก่ความตายได้ นี่คือปลายทางของผู้ก่อเวร เพราะเหตุนี้ท่านทั้งหลายจงอย่าก่อเวรกับใครทั้งสิ้น แม้ศัตรูก็ตาม ช้างใจทมิฬที่ไม่เข้าฝูงในกาลนั้น ได้มาเป็นพระเทวทัตในบัดนี้ ส่วนพญาช้างจ่าโขลงในครั้งนั้น คือเราตถาคต